พบกับ มิสเตอร์บีสเจ๋งอ่ะ อาโนนายโชคดีชะมัดแถมยังได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันด้วยมิสเตอร์บีสกลายเป็นบล็อกเกอร์ที่มีคนติดตามเยอะที่สุด ชิงตำแหน่งจากพิวดีพายซึ่งครองแชมป์มาถึง เก้า ปี และบัดนี้มิสเตอร์บีสได้มอบเงิน หนึ่งล้านดอลลาร์และต้องใช้ให้หมดในซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ ใช่แล้วเขาตั้งใจที่จะกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่คนใหม่ แต่ก็มีด้านมืดของเขาอยู่เหมือนกันนะ มีข่าวลือว่ามิสเตอร์บีสจะแวะไปซุปเปอร์มาร์เก็ต และจ่ายเงินให้กับสินค้าทุกชิ้นที่อยู่ในรถเข็น คนนับร้อยๆเข้าไปช็อปสนั่นเพื่อหวังของฟรี พอจิมมี่รู้เข้าเขาเลยตั้งใจไม่โผล่ไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อเก็บเซอร์ไพรส์ไว้ใช้กับการทดลองทางสังคมอื่นๆของเขาต่อไป ส่วนคนหวังของฟรีก็ทิ้งข้าวของและเดินจากไป แต่ก็ยังมีคนดีๆเหลืออยู่พวกเขาอาสาใช้เวลาทั้งคืนเพื่อช่วยพนักงานเก็บสินค้าเข้าจุดเดิมก่อนที่มันจะเสีย แต่ดูเหมือนดวงจะเข้าข้างนายได้รับเงินหนึ่งล้านดอลลาร์และต้องใช้หมดภายในห้านาที เริ่มจากตรงไหนดี PlayStation ไฟว์ ห้าสิบ เครื่อง ทีวีจอยักษ์อีกห้าสิบ รองเท้าผ้าใบแปดร้อยคู่อย่ามีไซล่าอันนี้นายไม่ควรใช้เงินเพื่อตัวเองคนเดียวนะซื้อของให้ฉันบ้างสิขอบใจเพื่อนคอมเมนต์หน่อยว่าซื้ออะไรผมดีอ่านี่นายใช้เงินจนครบหนึ่งล้านดอลลาร์เป๊ะๆและนายจะจ่ายยังไงล่ะเงินสดเหรอ อุ้ยตายตายแล้วแกงกันนี่นามันก็แค่เงินจากเกมเศรษฐีโชคไม่เข้าข้างอีกแล้วอาโนอย่าเครียดเลยนะจะมีของให้นาย แล้วเจอกันอาโน bye bye อาโน ระวังสิเดี๋ยวจอทีวีก็มีจุดพิกเซลสีดำหรอก วางแผนทำเรื่องบื้อๆอะไรอีกแล้ว เอออาโนสมกับเป็นตัวนายดีนะ ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นแล้ว เห็นได้ชัดว่า ชะตานัดสำคัญนี้ขึ้นอยู่กับนาย และนายก็คือดาวฟุตบอล โรนัลโดไม่เป็นเรื่องเข้าใจผิดนี่คือโรนัลโดนักเตะชาวบราซิล และผู้ครองบอลทองคำถึงห้าลูกคริสเตียโนโรนัลโดคือนักเตะชาวโปรตุเกสได้เวลาเตะแล้ว เฮ้ยไม่น่าหวังอะไรจากร่างกายของนาย ตอนนี้นายควรจะหนีให้ห่างจากแฟนบอลผู้เกลียวกราด โชคดีที่นายสามารถซ่อนจากแฟนบอลขี้โมโหนับล้านในบ้านหลังใหญ่ได้ อานันโดนายอยู่ในบ้านคนใช้ เจ้าบื้อคฤหาสน์หรูของนายอยู่ถัดไปอีกหน่อย บ้านใหญ่ขนาดนี้จำเป็นต้องมีคนรับใช้ นอกจากนี้ในบ้านยังมียิมสระว่ายน้ำ ห้องบิลเลียดสปา และประตูลับอีกสองแห่งที่นักข่าวไม่มีวันได้เห็นแน่แน่ อานันโดนายอยู่ไหนเอ่ยอ๋อรู้แล้วนายรู้ไหมร่างกายของโรนัลโดมีไขมันเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้เขาจะอายุ สามสิบห้า ปีแต่การวิเคราะห์ทางกายภาพพบว่า สุขภาพและร่างกายเขามีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีคริสเตียโนกินอาหาร สามพัน แคลอรี่ต่อวัน ซึ่งเขาแบ่งเป็น หก มื้อย่อยๆนายก็ทานเยอะเหมือนกันแต่ว่านายไม่ขยับตัวสักนิด นายคิดว่าทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีเหรอคริสเตียโนมี ไอ จี ที่โด่งดังมากที่สุดในโลก มีผู้ติดตามมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านคน ซึ่งเป็นประชากร สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยุโรป หรือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกา หากพวกเขาจัดการนายในโลกจริงไม่ได้ เขาก็จัดการนายในโลกอินเทอร์เน็ตได้ แม้แต่เรื่องนี้ก็ล้มเหลว ดูเหมือนจะต้องหนีจากบ้านของตัวเองแล้วไอ้เจ้าบื้อ ใช่นี่คือโรงรถของนายมีแมคลาเรนเซนนาโรลส์รอยแฟนทอม บูกาติไครอนแอนด์เวรอนและเฟอร์รารี่ห้าเก้าเก้า ราคากว่า เจ็ดล้านเหรียญ อย่าลื่นล้มน้ำลายตัวเองล่ะ หรือมันอาจจะช่วยให้นายล่องเรือยอชต์มูลค่า หกล้านเหรียญ ขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบเจ็ด เมตร เออดูเหมือนจะเอาตัวรอดจากหายนะได้อีกนะ อาโนระวัง สถานการณ์ดูจะย่ำแย่แล้วอาโน ว้าวนายโชคดีอีกครั้งแล้วเพื่อนยาก อ้าวเดี๋ยวสิคนอย่างนายไม่น่ารีบด่วนสรุปเลย อ่ะเฮ้ย ดูเหมือนทุกอย่างดูแปลกและก็ติดบั๊ก การแยกโลกเสมือนออกจากโลกแห่งความจริงมันช่างยากขึ้นทุกวัน โอ้ยเดจาวู ใจเย็นไอ้ซื่อบื้อเอ้ย สัตว์จรจัดมางัดเข้าบ้านเพื่อหาอาหาร หรือว่ารอบตัวนายกลายเป็นโลกจำลอง ใจเย็นๆเพื่อน มันก็แค่ภาพลวงตาน่ะถ้านายเปลี่ยนมุมใหม่ ทุกอย่างก็ make sense แต่อย่างว่าล่ะนะความจริงก็คือทุกอย่างที่นายเห็นเป็นเศษเสี้ยวของจินตนาการจากสมอง เมื่อแสงเข้าสู่จอประสาทตา มันจะถูกแปลงเป็นแรงกระตุ้นและส่งข้อมูลไปยังระบบประมวลภาพ จากนั้นสัญญาณก็เข้าสู่สมองและเห็นอย่างที่นายเห็น แล้วก็ว้าวสวยอะไรอย่างนี้ อืมกลิชอีกแล้วเหรอ หรือว่าเทรนด์แต่งหน้าใหม่ที่กำลังปัง ความต่อเนื่องแบบนี้อาจทำให้นายประสาทเสียได้ ใช่แล้วอาโนนั่นแหละของแบบนี้ต้องถ่ายเอาไว้แต่ค่อยๆหยิบมือถือจากกระเป๋าล่ะเพื่อนรัก ไม่งั้นตำรวจคงคิดว่านายหยิบปืนออกมาแน่ๆความหลอนก็ทำงานแบบนี้แหละกลุ่มเซลล์ก้านสมองของนายเกิดความตื่นตระหนกนะ เฮ้ยจะไปไหนนะไอ้ขี้ขลาด อ่านี่ อะไรกันเนี่ย ไม่นะไม่อย่าคิดเชียวนะ นี่ไม่ใช่หนังแมทริกซ์ เป็นความคิดที่แย่มากอาโนเกือบแย่เท่ากับหนังต่อภาคที่สี่เลยล่ะ พบกับอาโนประสาทหลอน และรุนแรงกว่าเดิมถึงสามร้อยเท่าและสมองอาโนก็กลายเป็นปุ๋ย แล้วพังเหมือนเดิมต้องพาไปรักษาโดยด่วนแล้วล่ะ ชิหายแล้วฉันก็โดนกลิชด้วยเหรอ จะแยกความจริงหรือหลอนยังไงกันเนี่ย ถ้าเคยเจอกลิชอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ฟังนะและฉันคงต้องพักสายตาหน่อยแล้วล่ะ ดูสิแล้วก็เศร้าขาดความมั่นใจ เปราะบาง อืมบางทีนายอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆก็ได้ นายควรนัดพบนักจิตบำบัดนะ นายไม่ควรวินิจฉัยโรคและรักษาอาการด้วยตัวเอง อย่าเลยนะ ว้าวยากล่อมประสาทตั้งเยอะแยะ ฉันมีความรู้สึกว่านายจะไม่อ่านคู่มือใช่ไหมเพื่อนยาก ตามใจนะนายมีโปรแซกสองห่อ เซเล็กซ่าเจ็ดสิบห้าเม็ด โซลอฟห้าห่อ เล็กซ่าโปรครึ่งขวด และยาเชื่อมระงับประสาทหลากสีหลายรส ของพวกนี้ไม่จำเป็นกับการรักษาอาการซึมเศร้าเลยนะ แต่เมื่อเริ่มสะสมยาไปแล้วก็ยากที่จะหยุด สิ่งเดียวที่ฉันกังวลก็คือ ยากล่อมประสาทไตรไซคลิก เท่าที่รู้จักมา ไม่ช้าก็เร็ว นายคงเริ่มใช้ยาขยะนั้นแน่นอน โธ่เอาอีกแล้ว มาดูซิว่าวันนี้นายจะทำอะไรบ้าๆอีก สารยับยั้ง เอ็ม เอ โอ เป็นสาเหตุของอาการเพ้อสั่น และนำไปสู่ประสาทหลอน เวียนศีรษะอาการสั่นและชัก ล้วนเกิดจากสารยับยั้งการดูดซึมเซโรโทนิน ความอิ่มอกอิ่มใจที่นายกำลังมี เกิดจากยาต้านอาการซึมเศร้าชนิดไตรไซคลิก แต่ว่านะนายรู้ตัวไหมว่าไม่ได้กินอะไรมากว่า แปด ชั่วโมง พวกนักแบบบางครั้งก็กินยากล่อมประสาทเพื่อหยุดความรู้สึกหิว ความฝันจากยากล่อมประสาท ก็มีความใกล้ตัวและจับต้องได้มากขึ้น แล้วอ่านี่ทั้งหมดเป็นความฝันหรือความจริงเนี่ย เอาไงต่อล่ะ คงไม่รักษาตัวเองต่ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวอาโนทำอะไรลงไปนะ นายทิ้งยาลงในโถส้วมไม่ได้ ไอ้เจ้าบื้อเอ้ย เมื่อยากล่อมประสาทหลุดสู่ท่อระบายน้ำ จะทำให้ปลาก้าวร้าวขึ้น นายยังจำปลาปีรัญญาโทบี้ได้ไหม เมื่อฟลูโอเซกไทด์ตกสู่แหล่งน้ำ ปลาจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง และผลข้างเคียงยังส่งผลถึงลูกหลานอีกด้วย โถ่เอ้ยอาโน รีบพาไปพบสัตวแพทย์สิ นายลืมผลร้ายของการวินิจฉัยและรักษาโรคด้วยตัวเองไปแล้วหรือไง อืม ดูเหมือนปิรันย่าจะชอบลิ้มรสเนื้อของมนุษย์ซะแล้ว เออ นายฝึกทริคใหม่ให้ปิรันย่าโทบี้งั้นเหรอ อืม อย่างน้อยก็ได้ลอง ไม่ต้องเครียดอาโน นายจะฝึกสัตว์เลี้ยงตัวใหม่สำเร็จก็ได้ พบกับฉลามเสือ เอาละนายมีหน้าที่ต้องฝึกให้เชื่อง ใช่แล้ว โทบี้ไม่จำเป็นสำหรับนายอีกต่อไป เฮ้ย ถึงฉันจะคุ้นหน้าคุ้นตาก็เถอะ อาโน ฉลามหิวแล้วนะ ได้เวลาฝึกแล้ว การฝึกให้เชื่องใช้เวลาหลายต่อหลายรุ่น กว่า หกสิบ ปีและ สามสิบห้า รุ่นเพื่อฝึกจิ้งจอกให้เชื่อง พวกมันต้องมียีนที่เชื่อฟัง แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่ามียีนนี้ในฉลามไหม เพื่อผลลัพธ์อาจจะต้องใช้เวลาถึง สองร้อยห้าสิบ ปี กดไลค์สิ ถ้าไม่อยากรอนานขนาดนั้น อาโน ฉันว่านี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสำหรับการเลือกชื่อให้น้องหลาม อาโน นางหิวแล้ว ระวัง เฮ้ย ลองได้สวย กำลังฝันเรื่องถูกฝึกให้เชื่องโดยสาวสวยงั้นเหรอ จำการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงในบ้านให้ดี หูตก ฟันเล็ก เกิดการเปลี่ยนสี และมีสมองเล็กลง สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เตรียมใจสำหรับยีนบกพร่องไว้ด้วย แม้จะเป็นแค่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยอะดรีนาลีนในสถานการณ์วิกฤต เฮ้ยอานี่ เคยตื่นขึ้นมาเจอฉลามหรือเปล่า เดี๋ยว นายจะปล่อยให้เจ้าปลาน้อยตายเหรอ ว้าว นายดำน้ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตเพื่อบอกลาสัตว์เลี้ยงเหรอ มันช่าง โง่บรม แกกำลังจะถูกกิน อะไรเนี่ย โทบี้มาจากไหนเนี่ย แบบว่าตรงตามแผน <laughs> อาโนนายรอดแล้วชัยโย ในบรรดาสัตว์เลี้ยงทั้งหมด มนุษย์ฝึกสุนัขเป็นอันดับแรก เป็นสาเหตุว่าทำไมมันจึงเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่รับรู้อารมณ์มนุษย์ได้ ถ้าหากประวัติศาสตร์เกิดเปลี่ยนเมื่อ สองหมื่น ปีก่อน สหายของมนุษย์ทุกวันนี้อาจจะเป็น อีกา หมี หรือแม้แต่ปลาหมึก และบางทีต้องขอบคุณนายอานี้ ในอนาคตเราอาจมีปิรันย่าที่เชื่อฟัง แต่ไม่ใช่วันนี้ โดยปกติเส้นใยคอลลาเจนในผิวหนังจะสานกันแบบไขว้ แต่ภายในแผลเป็นคอลลาเจนจะถูกยืดขนานกับผิวของผิวหนัง อันตรายสุดของแผลเป็นก็คือการติดเชื้อ ดังนั้นร่างกายจึงปิดแผลด้วยเนื้อเยื่อแผลเป็น ไม่ต้องห่วงหรอกนายฟื้นตัวได้เร็วแน่ๆอาโนนี่พลาดเดทไปจริงๆเลยเนี่ยคิดว่าสาวยังรออยู่หรือไง เสียดายที่นายคงต้องเลิกเดทระหว่างที่พักฟื้นในโรงพยาบาล คุณหมอตรวจพบว่านายเป็นไส้ติ่งอักเสบ และต้องผ่าตัดด่วน แผลเป็นจากไส้ติ่งและกระเพาะอักเสบเป็นหนึ่งในแผลเป็นที่พบได้บ่อยที่สุดในโลก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมีแผลนี้ และแผลเป็นอันดับหนึ่งที่ทุกคนบนโลกต้องมีก็คือ สะดือยังไงล่ะ อาโนนายได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว หลังจากที่ต้องเผชิญความเจ็บปวด หมอได้ขอให้นายเลี่ยงความเครียดโดยเด็ดขาด งั้นฉันขอแนะนำให้ผ่อนคลายด้วยหนังสักเรื่อง คิดว่าไงล่ะ โทษทีไม่คิดว่านายจะเศร้าเพราะพระเอกดันสีแหง หรือความจริงสาวดังนั้นเจอผู้ใบซะแล้ว โถ่เอ้ยมีหมออยู่ไหมครับ เพราะว่าแผลจากรากกุดจะไม่ปรากฏให้เห็น แต่จะเผยตัวออกมาจากหลังหัวใจวาย แผลเป็นที่กล้ามเนื้อหัวใจจะไม่ทำหน้าที่หดตัวไปพร้อมกับหัวใจ จึงก่อให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวซึ่งกระทบคนเศร้ากว่า ยี่สิบห้า ล้านคน เท่ากับจำนวนประชากรของออสเตรเลีย อาโนได้สติแล้ว ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น อยู่โรงพยาบาลต่อไปและอย่าไปยุ่งกับอะไรทั้งสิ้น คุณพระ เออ เจอแบบนี้คงได้แผลเป็นช้ำๆทั้งตัว เมืองตกอยู่ในอันตราย สองสัตว์ประหลาดยักษ์คิงคองและกอซิลล่ากำลังต่อสู้กัน สวัสดีตอนเช้าอาโน วันนี้มีแผนทำอะไรบ้างล่ะ อืม แผนวันนี้คงจะเอาชีวิตรอดไม่ให้ตาย นายกลัวเหรืออาโน แต่ถ้าทั้งหมดนี้เป็นแค่เรื่องแต่งล่ะ นายจะเชื่อไหมถ้าบอกว่าคิงคองหรือกอซิลล่าจริงๆแล้วไม่สามารถมีชีวิตรอดบนโลกได้ ฟังนะ ผู้ชายที่ตัวใหญ่ที่สุดบนโลกก็คือโรเบิร์ตเพอร์ซินวัตโล เขาสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร และมีอายุสั้นเพียง ยี่สิบสอง ปี เขาป่วยเป็นโรคที่เรียกว่าไจแกนทิซึม อาการของโรคนี้จะทำให้สมองปล่อยโกรทฮอร์โมนออกมาเป็นจำนวนมาก ในกระบวนวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นของมนุษย์ส่วนสูงและน้ำหนักได้ถูกพัฒนาให้อยู่ในขนาดที่เหมาะสม ดังนั้นร่างกายที่ใหญ่โตเกินไปถือว่าเป็นโรค หัวใจจะต้องทำงานอย่างหนักโดยจะต้องหมุนเวียนเลือด สิบห้า ลิตรจากเดิม ห้า ลิตร ซึ่งเป็นจำนวนปกติ และไม่นานหัวใจก็ไม่สามารถต้านทานภาระอันมหาศาลได้ และทำไมโลกยังมีสัตว์ขนาดใหญ่อย่างวาฬล่ะ เออ ทุกอย่างก็มีเหตุผลคอยอธิบายอยู่ละ ความหนาแน่นของน้ำนั้นสูงกว่าอากาศ และเกือบเท่ากับความหนาแน่นในร่างกายของมนุษย์ ดังนั้นเราจึงลอยบนน้ำเค็มได้ นั่นหมายความว่าทะเลเป็นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมกับสัตว์ใหญ่